เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่าลืมกดติดตามพวกเราไว้ด้วยนะครับ สวัสดีแฟนบอลกองทัพปีศาจแดงทุกท่านนะครับในข่าวรอบค่ำประจำวันที่ สิบ กันยายน วันนี้กับรอบค่ำครับมากันที่ข่าวแรกเลยครับต้องบอกว่าเป็นแถลงการล่าสุดจากสโมสรในช่วงหนึ่งทุ่มที่ผ่านมานะครับโดยวันนี้ครับมีการประกาศอย่างเป็นทางการแล้วครับจากทางกองทัพปีศาจแดงว่าในตอนนี้อันโตนี่จะยุติการฝึกซ้อมและจะไม่มีส่วนร่วมใดๆกับสโมสรจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่ในฐานะสโมสรที่ขอประณามการใช้ความรุนแรงทุกรูปแบบสโมสรที่ตระหนักถึงการให้ความสำคัญในการปกป้องผู้เสียหายและผู้ได้รับผลกระทบทั้งหมดเช่นเดียวกันซึ่งนี่ก็เป็นแถลงการล่าสุดจากสโมสรนะครับถึงเรื่องของอันโตนี่ที่มีข้อกล่าวหากับทางกราบีเล่คาวาลินอดีตแฟนสาวและก็เหยื่ออีกสองรายที่มีการกล่าวหาอันโตนี่อยู่ณขณะนี้ครับทั้งนี้ครับหลังจากมีแถลงการออกมาจากสโมสรอันโตนี่นะครับก็ได้แถลงการกับเรื่องนี้ออกมาด้วยเช่นกันว่าผมได้ตกลงกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่จะขอหยุดพักงานชั่วคราวเพื่อแก้ข้อกล่าวหาที่เกิดขึ้นกับตัวผมณเวลานี้นี่เป็นการตัดสินใจร่วมกันระหว่างผมและสโมสรผมขอย้ำในความเป็นผู้บริสุทธิ์ของตัวเองในสิ่งที่ถูกกล่าวหาผมจะให้ความร่วมมืออย่างเต็มที่ในการสอบสวนจากเจ้าหน้าที่ตำรวจทั้งนี้กับข้อกล่าวหาของอันโตนี่นะครับจากรายงานนะก็คาดว่าไม่เกิน สองถึงสาม เดือนครับก็น่าจะรู้คำตอบแล้วว่าจะได้ไปต่อหรือว่าไม่ได้ไปต่อถ้าตำรวจสั่งฟ้องแสดงว่ามีหลักฐานอยู่พอสมควรและหากว่าเป็นแบบนี้นะครับจนกว่าจะตัดสินจบนะก็เกือบ หนึ่งถึงสอง ปีเลยทีเดียวอนาคตก็น่าจะจบแล้วครับสำหรับอันโตนี่ถ้ามีเคสแบบนี้จริงนะครับแต่หากว่าตำรวจสั่งไม่ฟ้องตั้งแต่แรกก็จบไปครับอันโตนี่ก็จะได้กลับเข้าสู่กองทัพปีศาจแดงตามเดิมมากันที่ข่าวต่อไปครับกับเรื่องของเจดอนซานโชจากรายงานของเจมส์ดักเกอร์นักข่าวจากเทเลกราฟนะครับโดยจากรายงานที่ออกมาระบุว่าเอริค เทนฮากมีกำหนดจะพูดคุยกับเจดอนซานโชในวันจันทร์นี้รวมถึงจะมีการเตรียมประชุมกับฝ่ายบริหารเพื่อลงโทษทางวินัยนักเตะส่วนเรื่องของการลงโทษนั้นจะเป็นเพียงแค่การสั่งปรับเงินเพียงอย่างเดียวหรือว่าร้ายแรงถึงขั้นแบนห้ามลงสนามนั้นก็ขึ้นอยู่กับผลของการประชุมที่จะเกิดขึ้นนั่นเองครับกับเรื่องของเจดอนซานโชยังไม่หมดนะครับวันนี้มีรายงานเพิ่มเติมจากทาง Daily Mail ได้ออกมาระบุว่าทางทัพเสือเหลืองบรูเซียดอร์ทมุนด์สนใจจะยืมตัวเจดอนซานโชไปร่วมทีมในรูปแบบสัญญายืมตัวในช่วงตลาดรอบมกราคมหรือว่าตลาดหน้าหนาวหากว่าสถานการณ์ความสัมพันธ์ระหว่างเอริค เทนฮากและก็ตัวซานโชเองนะครับยังไม่ได้รับการแก้ไขจากสโมสรอย่างไรก็ตามครับกับเรื่องของเจดอนซานโชก็ต้องติดตามกันต่อไปเนื่องจากว่าน่าจะมีความคืบหน้ามากขึ้นนะครับกับกรณีของเจดอนซานโชภายในช่วงกลางสัปดาห์ที่จะถึงนี้ครับ มาที่ข่าวต่อไปนะครับกับเรื่องของเมสันเมาส์กันบ้างจากในช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับกับรายงานของทางไซมอนจอห์นสันนักข่าวจาก The Atlantic ที่ได้ออกมารายงานว่าตัวเมสันเมาส์นั้นอาการบาดเจ็บดีขึ้นมากแล้วครับและก็มีโอกาสกลับมาลงสนามอย่างไวสุดก็น่าจะเป็นเกมแชมเปี้ยนส์ลีกกับบาเยิร์นในช่วงกลางเดือนกันยายนนี้ และจากรายงานล่าสุดนะครับก็มีการระบุว่าตอนที่เมสันเมาท์อยู่เชลซีน่ะเคยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมครับกับตำแหน่งปีกขวาหรือว่ากองหน้าฝั่งขวา และกับณเวลานี้ครับด้วยการที่ทีมมีปัญหาณจุดนี้บางที่เอริค เทนฮากอาจจะปรับบทบาทให้เมสันเมาท์ไปเล่นตัวรุกทางฝั่งขวาแทน และกับบทบาทเดิมในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวกลางนั้นก็จะเป็นหน้าที่ของโซฟิยานอัมราบัตหรือว่าจะเป็นคริสเตียนเอริกเซนแทนครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับรายงานของกาเซตาเดโลสปอร์ตสื่ออิตาลีครับโดยจากรายงานที่ออกมาระบุว่าสโมสรเอซีมิลานและก็ทางกองทัพปีศาจแดงของเรานะครับได้ยื่นข้อเสนอเพื่อเซ็นสัญญากับทางคาริมเบลลาราบีปีกวัย สามสิบสาม ปีที่หมดสัญญากับทางเลเวอร์คูเซนในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา และตอนนี้ก็กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์และทางทัพปีศาจแดงของเราก็สนใจดึงตัวเข้ามาร่วมทีมด้วยครับมากันที่ข่าวต่อไปนะครับกับบทสัมภาษณ์ของบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ได้ออกมาระบุถึงกองหน้าตัวใหม่ของเราอย่างราสมุสฮอยลุนว่าเขามั่นใจครับว่าฮอยลุนเนี่ยจะเข้ามาช่วยทีมปีศาจแดงมีประสิทธิภาพมากขึ้นในเรื่องการจบสกอร์ นอกจากนี้บรูโน่ก็ยอมรับนะครับว่าหน้าที่หลักของเขาก็คือการสร้างโอกาสให้กับบรรดาแนวรุก และเขาก็หวังว่าทั้งกองหน้าและก็ปีกของทีมเราจะสามารถยิงประตูได้มากกว่าเดิมด้วยครับโดยบรูโน่ แฟร์นันเดสนะครับได้สัมภาษณ์กับเรื่องราวดังกล่าวผ่านทางเว็บไซต์สโมสรเอาไว้ว่าสำหรับผมนั้นไม่ใช่แค่รัสมุสฮอยลุนนะ ผมพยายามจะพูดคุยกับทุกคนอยู่เสมอแหละภายในทีม ผมมองว่าฮอยลุนเป็นเด็กที่ต้องการทำงานหนัก เขาต้องการที่จะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของทีมให้ไวที่สุด ในตอนนี้เขาต้องเรียกความฟิตให้ได้โดยเร็วที่สุด และผมคิดว่าเขาจะนำพลังงานและก็ความแข็งแกร่งเข้ามาสู่ทีม และก็หวังว่าจะมีประตูอีกมากมายต่อจากนี้จากเขาด้วยเช่นกันนะ ผมอยากจะสร้างการประสานงานร่วมกับเขา และก็เช่นเดียวกับการสร้างความสัมพันธ์กับนักเตะริมเส้นคนอื่น และก็รวมถึงกองหน้าคนอื่นด้วยเช่นกัน เพราะผมพูดอยู่เสมอว่าผมอยู่ที่นี่ และทุกคนที่อยู่ที่นี่ รวมถึงทุกคนที่อยู่เบื้องหลัง ทุกคนน่ะทำเพื่อรับใช้สโมสร เราต้องการให้พวกเขารู้สึกว่ามีความสุข รู้สึกว่าบอลจะมาถึง พวกเขาจะได้มีโอกาสและแน่นอนว่ามันเกี่ยวกับพวกเขาในการทำประตูด้วย นั่นแหละคือสิ่งที่เราต้องการผมอยากให้กองหน้าและปีกทำประตูได้ ผมอยากเห็นใบหน้าที่มีความสุขจากพวกเขา ได้ฉลองประตูต่อหน้าฝั่งสเตรทฟอร์ดเอนที่โอลด์ทราฟฟอร์ด และแน่นอนว่ามันเป็นความรู้สึกที่ดีอย่างมากเลยนะ แม้คนที่ยิงประตูได้น่ะจะไม่ใช่ผมก็ตาม มากันที่ข่าวต่อไปครับกับทัศนะของอดีตยอดดาวยิงของเรายุคทริปเปิลแชมป์อย่างแอนดี้โคกันบ้างโดยแอนดี้โคนะครับได้ออกมาย้ำอีกรอบครับว่าทางกองทัพปีศาจแดงควรจะปล่อยตัวอองโตนีมาร์เซียลออกจากทีมได้แล้วครับเนื่องจากเขามั่นใจว่ากองหน้าวัย ยี่สิบเจ็ด ปีรายนี้คงไม่สามารถพัฒนาตัวเองไปได้ไกลมากกว่านี้อีกแล้วแถมในปัจจุบันคุณภาพฝีเท้าก็น่าผิดหวังและไม่ดีพอสำหรับการจะเป็นตัวความหวังของทัพปีศาจแดงอย่างแน่นอนหลังจากจนถึงตอนนี้ค้าแข่งกับสโมสรมาแล้วกว่า แปด ปีแต่ก็เป็นได้แค่ตัวหมุนเวียนของสโมสรเท่านั้นครับโดยแอนดี้โคนะครับได้ทัศนะกับเรื่องของอองโตนีมาร์เซียลเอาไว้ว่าอองโตนีมาร์เซียลอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากว่า แปด ปีแล้ว และด้วยการที่เขาเล่นตำแหน่งกองหน้า แต่ก็ยังยิงไม่ถึง หนึ่งร้อย ประตูเลยด้วยซ้ำ มันบ้าไปแล้ว เขาเป็นกองหน้าตัวเป้าให้กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและเขาก็มีตัวสนับสนุนที่ดีอยู่หลายครั้งอยู่ข้างหลังเขา ดังนั้นสำหรับผมแล้วอย่างน้อยเขาต้องยิงให้ได้ปีละ ยี่สิบ ลูกเป็นอย่างต่ำแต่ผลงานที่ดีสุดของเขาตั้งแต่ย้ายมาอยู่กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับทำได้แค่ สิบเจ็ด ประตูเท่านั้น ในซีซั่น สองพันสิบ เก้าถึงสองพันยี่สิบ ซึ่งมันน้อยมากๆ ดังนั้นผมจึงคิดว่าอองโตนี่มาซิยานมีเวลากับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมากจนเกินพอแล้ว และเขาก็มีโอกาสได้เห็นว่าเขามีดีขนาดไหน ซึ่งก็ค่อนข้างโชคร้ายนะ เพราะมันไม่เคยสำเร็จเลย ตอนนี้เขาหลุดจากทีมตัวจริงไปแล้ว และผมก็ไม่เชื่อว่าจะมีใครรู้สึกเซอร์ไพรส์หลงเหลืออยู่อีกแล้วล่ะกับคุณภาพของเขาณเวลานี้น่ะ เรามาปิดท้ายกันที่ทัศนะของมาร์ตินคีโอนอดีตตำนานกองหลังของอาร์เซนอลนะครับที่ได้ออกมามองว่าแฮร์รี่แม็กควายคือแพ้รับบาปของแฟนบอลจากผลงานย่ำแย่ของเขากับทัพปีศาจแดงณเวลานี้ ถึงแม้ว่าเขาจะโชว์ผลงานให้กับทีมชาติอังกฤษได้ดีแค่ไหนก็ตามครับ ก็มักจะโดนเมินตลอดทั้งนี้มาร์ตินคีโอนนะครับได้ทัศนะถึงเรื่องของแม็กควายว่า ส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าแฮร์รี่แม็กควายถูกวิจารณ์อย่างไม่เป็นธรรมเลย ผมรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นแพ้รับบาปสำหรับแฟนบอลของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยก็ว่าได้ คุณดูผลงานของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดณเวลานี้สิ ผมรู้สึกว่าสิ่งต่างๆน่ะก็ไม่ได้ดีขึ้นเลยนะ ตั้งแต่เขาออกจากทีมชุดตัวจริง ยิ่งเมื่อพูดถึงการขับเคลื่อนของทีมณเวลานี้ด้วยแล้ว ผมคิดว่าคุณสามารถมองเห็นได้ที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเลยล่ะ ผมว่าเกมรับพวกเขานะไม่ใช่ปัญหานะ และแม็กควายเองก็ไม่ใช่ปัญหาเช่นกัน ปัญหาเนี่ยมันอยู่ด้านกลางต่างหากคือปัญหาที่แท้จริง และแฮร์รี่แม็กควายก็ไม่ใช่ตัวปัญหาอย่างแน่นอน หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และฝากกด Subscribe ให้กับช่องของพวกเราด้วยนะครับผม และอย่าลืมไปกดไลค์ กดติดตามที่เพจ Facebook Red Devil Page กันด้วยนะครับผม